มโนกนกกครับวันนี้มาที่ทุ่งนา มาดูผลผลิตข้าว ที่เราใส่ สารอินทรีย์ เป็นฮอร์โมนน้ำนะฮะ อันนี้คือแปลงนาที่เราใส่ฮอร์โมนน้ำได้ยี่สิบวัน
สามปีเกษียณ
ต้นข้าวจะเขียว กออวบอิ่มนะฮะ ได้ยี่สิบวัน แล้ว compare กับอีกไร่หนึ่งฮะที่เราไม่ได้ใส่อะไร
เป็นเวลาทำงานเป็นทหารเนี่ยพอตำแหน่งไม่มีปุ๊บไปไหนไป
เนี่ย ข้าวมันจะเหลืองแล้วก็ลีบไม่อวบอิ่ม อันนี้ไร่ที่ไม่ได้ใส่นะฮะ
แล้วก็
คือเรามา compare กันจะเหลืองเห็นไหมฮะ
คือตำแหน่งมันน้อยไงถ้าเราไปแย่งเขาทำงานมันก็ไปแย่งตำแหน่งเขา มึงไม่อยากได้ตำแหน่งมึงก็ต้องทำงานกูไม่ให้ตำแหน่งมึง
อันนี้คือไร่ที่ไม่ได้ใส่อาหารเสริมไบโอพัท ไอตัวไอสารอินทรีย์ ที่ผลิตจากไอ
เต็มเลย
สมุนไพรธรรมชาติ สี่สิบ กว่าชนิด
ถ้าอยากจะเป็นก็ต้องแย่ง
ก็น่าสนใจครับ คือภูมิปัญญาไทย ไม่ใช่สารเคมีฮะ นี่ฮะเนี่ยที่เราใส่ ยี่สิบ วันเห็นไหม เขียว เขียวปืดเลย อวบอิ่ม ก็เดี๋ยวถ้าออกรวงเดี๋ยวผมมาถ่ายทำอีกทีฮะ อันนี้คือเราสนับสนุนเกษตรกรไทยให้ใช้ สาร ผลิตจากธรรมชาติ สารอินทรีย์ฮะ เนี่ยที่มันไม่ได้ใส่เห็นไหมฮะ อีกไร่หนึ่งเนี่ย เหลือง ก็ ช่วยเกษตรกรไทยครับ มีอะไรดีๆ ผมมาฝากครับ มโนกนกกครับ